สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เราผู้หญิงยกกำลังแจ๋วพร้อมแล้วที่จะ
ผู้หญิงยกกำลังแจ๋วอยู่ดีเมื่อคืน
ทำไม
ตระเวนลาตรี
อุ๊ย เอาอีกแล้ว
คือจะมาถามน้องๆว่าคือตื่นมาแล้วหิวจะไปหาอะไรกินแบบ24 ชั่วโมงมีไหม
บอกคุณย่าได้เลยว่าเมืองไทยไม่ว่าคุณจะหิวเวลาไหน
เออ
ค่ะ
อืม
ร้านอาหารเปิดต้อนรับเรา 24 ชั่วโมงวันนี้มีทั้งข้าวแกง
ค่ะ
อาหารไทยหรือตื่นมา 2:30แล้วหิวอูด้งยัง
ได้
กินอู
ยัง
เหรอ
ด้งตี
ได้
คุณ
สองกินอูด้งตีสอง
ยังมี
ยังได้เอ๊ะทางนู้นเขาจอยอะไรอะทางนู้น
โอ้ เขาดู
นี่
เขา
โอ้โห
เขากินแต่เช้าเขาไม่ได้กินกลางคืนเลยนะเนี่ย
ใช่
โอ้โห
เฮ้ยฉันชอบอ่ะ
แม่ขอโทษไม่แม่แบบไม่ได้เตรียมข้าว
ที่บ้าน
ฉันชอบความหลานกินแบบว่าจริงจังมาก
เช้า
เท่านั้นยังไม่พอนะคะ เรายังมีนะคะ กาแฟหรือว่าเบเกอรี่
เหรอตอนกลางคืนเนี่ยนะ
อ้าวตอนกลางคืนบางคนต้องรีบไปทำงานเช้าแต่
หลายกะหลายกะ
ดันตื่นตอนตี
โอ
3แล้วไม่รู้จะยังไงดี
้
งั้น
โอ้ตาย
ทำงาน
ไปร้านแถวบ้านแพทก่อนเลยดีกว่าค่ะเป็นร้าน
แล้ว
ค่ะ
อาหารตามสั่งขวัญใจทุกเพศทุกวัยนะคะเขาเปิด 24 ชั่วโมงค่ะแล้วก็มีเมนูให้เลือกเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นกะเพราโบราณผัดไทยโบราณสุกี้โบราณไปดูกันเลยค่ะ
เราชอบทานอาหารตอนดึกนะครับ ก็เลย คงคอนเซ็ปต์นั้นมาว่าเรายังนึกถึงบุคลากรที่ยังทำงานภายใน 24 ชั่วโมงอยู่ครับผมก็ฝากร้านพ่อครัวน้อยไว้ด้วยนะครับ นึกถึงอร่อยนึกถึงพ่อครัวน้อย ร้านเราเปิด 24 ชั่วโมงนะครับ
ร้านนี้คือร้านพ่อครัวน้อยค่ะเป็นอาหารตามสั่งค่ะมีเมนูทั้งหมดเลยนะ100
จ้ะ
กว่าเมนู
อ๋อ
เป็นร้านที่เปิดตลอด
โอ้
24 ชั่วโมงไปเวลาไหนก็ได้ค่ะเจ้าของร้านบอกว่าที่เลือกเปิด 24 ชั่วโมงเพราะตัวเองเป็นคนชอบกินดึกบางทีบางร้านก็ปิดไปแล้วแล้วก็นึกถึงคนที่ทำงานกะดึกด้วยว่าหาของกินยากนี่ไงเลยเลือกเปิดแบบ 24 ชั่วโมงไปเลยค่ะและเมนูที่ผัดต่างๆนะก็จะผัดแบบไฟลุกกันไปเลยนะลูกเมนูเด็ดๆที่ขายดีไม่ต้องสืบ
กะเพราเนื้อ
อยู่แล้วพวกกระเพราโบราณค่ะรสชาติจะจัดจ้านรสชาติเนี่ยเป็นกะเพราแท้แน่นอนกลิ่นหอมเตะจมูกเมนูผัดไทยโบราณไฟลุกก็มีนะนี่ไง
อืม
แล้วก็จะมีอีกหนึ่งเมนูสุกี้โบราณไฟลุก
ว้าว
ทุกอย่างคือไฟลุกหมด นี่ชูชาปะล่ะ
ใครไม่ลุกไฟลุก
ไฟลุกมีกระเฉดกระทะร้อนราดหน้าเส้นหมี่กรอบกระทะร้อนต้มยำกุ้งก็เป็นต้มยำกุ้งทะเลหม้อไฟส่วนอันนี้เป็น
โอ้
เอื่อย
ไข่ตุ๋นหม้อไฟทะเล
ชอบมาก
ล้นล้นอุ้ยอันนี้พี่ชอบอันนี้ช้อบ
อันนี
คั่วไก่
คั่วไก่
ก๋วยเตี๋ยวผัดงอแงจะคล้ายๆคั่วไก่ค่ะมีกุ้งแห้งกุนเชียงเต้าหู้ไข่ผัดรวมกัน นี่ กุ้งอบวุ้นเส้นเส้นหนุบหนับนุ้ยนุ่มกำลังดี
ยัง อุ้ย
ร้านเขามีหลายสาขาสาขาที่เห็นนะแถวบ้านเพชรเลย
ที่ไหนอะ
สาธุประดิษฐ์ซอย1ถนนจันทร์ค่ะ
อุ้ย 24 ชั่วโมงนะแม่
อยู่แถวโรงเรียนพี่พอส
อุ๊ยอะไรเนี่ยกำลังกินอยู่เลยอ่ะ
มือบูมยาวมากอะ
คืออะไรบูม
หมูทอดแล้วก็มีทรัฟเฟิล
ถึงว่าได้กลิ่นทรัฟเฟิล
อันนี้
อืม
ดูที่เราเห็นเลสซิ่งกินแต่แรกเรากุ้งทอดอะ
อืมนี่ร้านอะไรอ่ะย่า
เอ้าร้านชิโกะอุด้งบาร์
อืม
นี่เธอโยนมาให้ฉันเธอคิดว่าฉันก็ไม่เต็มปากใช่ไหม
อ่ะร้านนี้อยู่ที่
อุ้ย
ศูนย์การค้าสีลมเอช
อุ้ยอร่อยคุณ
แล้วเป็นร้านที่เปิด 24 ชั่วโมงที่สำคัญนะคะใครชอบสายอูด้ง
ใช่ชอบ
เส้นเขาเด็ดมากเอาไปร้านนี้กัน
อร่อยมาก
ค่ะ
ความพิเศษของทางร้านนะคะ ก็จะเป็นเส้นสดค่ะ เป็นคิจิเมนมาจากนาโกย่าค่ะ คือจะมีสาขาสีลมเอชที่เปิด 24 ชั่วโมงนะคะ ตอบโจทย์สำหรับคุณลูกค้าที่เที่ยวกลางคืนนะคะ ตรงแหล่งนั้นสำหรับใครที่ชอบทานอุด้งนะคะ แนะนำมาที่ร้านเราได้เลยนะคะ ร้านเราเป็นเส้นสดใหม่นะคะทำสดๆใหม่ๆทุกวันเลยค่ะ
ค่ะร้านนี้คือชิโกะอุด้งบาร์นะคะเปิด 24 ชั่วโมง สาขาที่เราไปถ่ายคือสาขาสีลมนะคะ
อืม
จุดเด่นของเขาที่บอกเนี่ยดูเส้นอูด้งเขาดิเป็นอูด้งเส้นสดหนึบหนับมาก
หนึบจริงๆกินอยู่ตรงนี้หนึบมากอร่อย
เส้นอูด้งชิโกะเป็นเส้นแบนและใหญ่มีให้เลือกนะคะถ้าเกิดจะเอาเส้นแบนใหญ่เรียกว่าคิชิเมนเป็นเอกลักษณ์ของเมืองนาโงย่าใครไปนาโกย่าเขาจะไปกินอูด้งค่ะแต่ว่าเส้นของเขาจะพิเศษกว่าเมืองอื่นคือเส้นนี้คือคิชิเมน
อืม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 
น้ำซุปจะหอมกลมกล่อมเมนูที่ไม่ควรพลาดคือเมนูที่เห็นอยู่นี้คืออูด้งซอสครีมเมนไทโกะมีเกล็ดเทมปุระทอดเสิร์ฟคู่กับออนเซ็นส่วนเมนูที่เรซิ่งกินเมื่อกี้นะคะคือเมนูอูด้งร้อนหน้ากุ้งเทมปุระในน้ำซุปรสเด็ดเมนูอูด้งเพสโต้ซอสหน้ากุ้ง
เพสโต้ซอส
อันนี้ใครชอบแบบว่าญี่ปุ่นบวกกับ ฝรั่งหน่อยเป็นเพสโต้ซอสนะคะ
อ่า เส้นมันอร่อยอ่ะ
อร่อยมากส่วนอันนี้ก็น่ากินมากก็คืออูด้งหน้าพริกแซลมอนไข่กุ้งสายเนื้อต้องเมนูอูด้งร้อนเนื้อวากิวออสเตรเลียอุ้ยส่วนอันนี้บูมทานแล้วคือ
อันนี้อร่อยมากอ่ะ
กำลังกินกันอยู่
เมนูหมูทรัฟเฟิลชีสชุบเกล็ดขนม
อร่อยแบบ
ต้องสั่ง
ใช่
หรือจะเป็นกุ้งคาวาทอดกรอบหรือจะเป็นเครื่องดื่มของเขาก็มี Ice Black Orange นะคะตื่นเข้าไปใหญ่หรือจะเป็นเมนูน้ำผลไม้รวมเพื่อสุขภาพก็มีแอปเปิลขิงอะโวคาโดปั่นมีหมดเลยนะคะร้านนี้ ชิโกะอุด้งบาร์มี3สาขาแต่สาขาที่เราไปคือสีลมใช่ไหมสาขาที่เปิด 24 ชั่วโมงเนี่ยคือสาขานี้
อืม
ศูนย์การค้าสีลมเอชชั้น G นะคะชมร้านเขาได้
เพราะกลางคืนบางทีมันหิวนะอูด้งสักชามแบบ
แต่ไม่ใช่เฉพาะกลางคืนกลางวันเขาก็เปิด
ก็มี
คุณแม่เป็นไง
เดี๋ยวไป feel พริกแห้งอ่ะ
อร่อยมาก
อันนี้อร่อยมาก
เหรอ
อืม
เป็นอูด้งหน้าไข่กุ้งกับแซลมอน
คือ
เผ็ดๆหน่อยเป็น feel พริกแห้งอ่ะ
คือ ปก
เขาเอามาให้ดูสองแบบเส้นแบนกับเส้นกลมแล้วมันมีความนุ่มหนึบแบบ
ใช่ ใช่
เส้นแบนต้องสั่งนะคะ
เอาไปทำอะไรเมนูอะไรก็อร่อยอ่ะ
เส้นแบนเป็นเอกลักษณ์ของนางโงย่าเขาบอก
ที่บูมกินอันนี้อร่อยอะไรอ่ะคุกอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
อันนี้เป็น เมนไตโกะ
เมนไทโกะเส้นแบน
เออเมื่อกี้กินด้วยกัน
แล้วอันเนี้ยอร่อยมาก
ใช่ใช่เป็น
ทรัฟ
หมูทอด
ทรัฟเฟิ
เฟิล
ทรัฟเฟิล
ลหมูทอดทรัฟเฟิล
เนี่ย
ดีดีดี
ซึ่งน้ำอย่างที่บอกบางคนอยากจะ refresh หน่อยน้ำผลไม้ของเขา
พี่ว่าอันนี้น่าจะ
อันนี้คือน้ำ Grow ถ้าแม่อยากจะหน้า glow
สุดโกล
สุด glow
น่าอยาก
ส่วนอันนี้คือ happiness ใครอยากมีความสุขฉันเอาเอง ส่วนอันนี้สูตร energy
เอาอันนี้ไหม
เพิ่มพลัง
อ่ะให้เลส
ทำไมเขามาตั้งที่หน้าฉัน
เซ็กอะไรคะ
sex up
Sex up
Check up
ของบูม relaxation
จองเลยก็ได้ อันนี้
ของพี่ดาว
high fiber อะ
happiness happiness
สำหรับคนแบบอยากขับถ่าย อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ เฮ้ยซูเปอร์แมน
เนี่ยดูไกล
อุ้ยเล็บเป็นซูเปอร์แมนเร็ว
ซูเปอร์แมนให้เลสซิ่ง
ดูไกลไม่แพ้กันหรอก
สตรอเบอรี่เห็นคุณจุ๊บเขาบอกว่าพี่ดาวจะพาไปกินร้านข้าวแกงต่อด้วยอะ
ร้านข้าวแกงต่อก็คือไม่ต้องทำอะไรกันแล้วฉันเนี่ยนะคะให้พวกเขากินกันไปได้ ร้านนี้อยู่แถวบ้านพี่ดาวด้วย เป็นร้านข้าวแกงที่ขายมานานมากคนแถวนั้นรู้จักดีว่าถ้าหิวกลางคืน
ทำไมคะ
ไปร้านนี้ถ้าหาสามีไม่เจอ
ร้านนี้เลย
ไป
ตอน
ไปไหนคะ
ร้านนี้
ไปร้านนี้ข้าวแกงรสเด็ดค่ะ
ขายแบบว่าไม่แพงใช่ไหมฮะแรกๆนี่ขายมันก็ไม่ได้เยอะไงเพราะว่ากับข้าวมันจะเหลืออะไรเงี้ย แล้วข้าวราดแกงเนี่ยถ้ามันเหลือมันก็เก็บลำบากใช่ไหมผมก็เลยเปลี่ยนเป็นขายทั้งวันทั้งคืนก็เราก็รักษาคุณภาพของเราตามที่เคยทำมาฮะ
ร้านนี้อยู่ปากซอยวุฒากาศ 37 เขตจอมทองแถวบ้านฉันเอง
เอ้า
ร้านอื่นๆเราไม่ค่อยสงสัย แต่ร้านข้าวราดแกงเปิด 24 ชั่วโมง หายากมาก ร้านนี้นะคะขายมานานกว่า 20 ปีแล้วมีกับข้าวให้เลือกถึงวันละ 40 อย่าง เวียนกันไป น่ากินทุกเมนูเลยนะคะ แรกๆเฮียบอกว่าขายข้าวราดแกงได้หลักร้อยต่อวัน แต่ทำไงอยากได้เงินเพิ่ม
อืม
ทำไง
ขยายเวลาค่ะปรากฏว่าขายดีมากข้าวราด1อย่าง 30 บาทเท่านั้นเองอิ่มเลยนะ2อย่าง 35 บาท ราคานี้ยังมีอยู่
ขายถูกมากจริง
เมนูหายากที่หลายๆคนต้องสั่งเลยคือไส้มะระผัดพริกขิงไข่พะโล้เด็กๆต้องสั่งทุกโต๊ะแน่นอน ผัดผักกาดทอด น้ำมัน อันนี้ก็แปลกดี
นี่ มะเขือยาวผัด
มะเขือยาวผัดหมูนะคะ น้ำพริกกะปิไข่ทอดชะอมยืนพื้นต้องมีแน่นอน แกงเขียวหวานไข่เจียวและอื่นๆเฮียโกวิทเมื่อสักครู่นี้เจ้าของร้านแกใจดี เวลามีคนมาขอกินฟรี
จ้ะ
ให้
เหรอ
จริงแต่เฮียบอกว่าจะให้เฉพาะคนที่ไม่มีจริงๆเท่านั้น
ให้เลยอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
คนยากไร้อะมาขอเฮียก็ทำบุญนะคะ
เนี่ยใจดี
หน้าร้านจะมีกล่องโครงการปันกันอิ่มด้วย คือใครอยากจะทำบุญก็ร่วมกับเฮียได้นะคะร้านเปิดทุกวันตลอด
จริงจริง
24 ชั่วโมงเลย อยู่หน้าปากซอยบ้านคุณแม่ของพี่ปอนะคะ คุณแม่เครือวัน ปากซอยวุฒากาศ
จากชื่อแม่ฉันด้วย
37 อยู่ริมถนนเลย 24 ชั่วโมง
อันนี้เป็นแซนด์วิชเบอร์เกอร์เขาบอกว่ามี3สาขาแล้วนะร้านแซนด์วิชเบอร์เกอร์เนี่ยคือร้านควิกกี้เบอร์เกอร์แบงคอก
เปิด 24 ชั่วโมง เรายังไม่เคยมีในประเทศไทยมาก่อนค่ะ สาขาทองหล่อกับซอย 11อะค่ะ ก็จะเยอะของเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวค่ะ วัตถุดิบของเราอะค่ะ จะเน้นเป็นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ ตัว beef ของเราอะค่ะ จะนำเข้าจาก USA ตัวไก่ ในเมนูอะค่ะ เราจะใช้เป็นไก่ออร์แกนิกทั้งหมดค่ะ
Quickie Burger Bangkok นะคะเขาเป็นเบอร์เกอร์เปิด 24 ชั่วโมง
ร้านสวย
ร้านเบอร์เกอร์สีแดงได้รับแรงบันดาลใจมาจากร้านฟาสต์ฟู้ดขวัญใจชาวอเมริกัน เจ้าของร้านเนี่ยเขาอยากให้มีร้านเบอร์เกอร์ 24 ชั่วโมงสไตล์แบบนี้มั่ง คือไปเห็นที่อเมริกาเขาไง
ตอนที่คุณย่า
ลองทำแบบนี้ดูซิ เมนูของที่ร้านเขาจะเน้นเบอร์เกอร์เป็นหลักเลย ขนมปังก็ทำเอง ตัวขนมปังจะมีรสชาติหวานนิดๆ ตัวขนมปังจะนุ่มกำลังดีสไตล์โฮมเมดเลย เมนูที่ไม่ควรพลาดก็คือ Quickie Burger เขาจะใช้เนื้อนำเข้าจาก USA นะคะ หรือจะเป็นเมนู Sticky Burger เป็นเบอร์เกอร์ไก่ทอดชิ้นยักษ์
เอาอีก
เป็นไก่ส่วนสะโพกไม่มีกระดูก
เนี่ย
ทรัฟเฟิลเบอร์เกอร์อันนี้กลิ่นทรัฟเฟิลจะหอมฟุ้งมากับเนื้อที่นุ่มกำลังดี
คุณย่า
เนี่ย
ดูน่าทานมากเลยอ่ะ
แซนด์วิชปูอัดเอ้ยแบบนี้เลสซิ่งน่าจะชอบกินนะ
อันนี้แบบตะมุตะมิหน่อย
เป็นเนื้อปูอัดเข้ากันดีกับซอสมายองเนสของเขาที่ราดลงไปค่ะ
โอ้ยอัน
เมนูแซนด์วิชหมูก็จะให้มาแบบแน่น ๆ แบบนี้เลย โอ้โห มีทั้งหมูอะไรเนี่ย หมูหยองหมูอะไรเยอะแยะไปหมดเลย
หมูหยอง
เมนูควิกแซบอันนี้สายไก่ชอบพวกไก่แซบกรอบนอกนุ่มในนี่เฟรนช์ฟรายทรัฟเฟิลแปลกดีเนาะเป็นเฟรนช์ฟรายทรัฟเฟิล
วิ แล้วแบบเป็นแบบ
และอันนี้มันหวานคือเด็ดมันหวานทอดอะ
ใช่แล้วจิ้มกับมายองเนสนะ
ส่วนเมนูเครื่องดื่ม ซึ่งดูน่ากินสตรอเบอรี่มิลค์เชคค่ะ และน้ำส้มนะคะก็ไปชิมกันได้ ใครที่เป็นสายเบอร์เกอร์ไม่ควรพลาดจริง ๆ สาขาที่เปิดเนี่ยเขาเปิด 24 ชั่วโมงเลย มีสาขาหลังสวนทองหล่อ และสุขุมวิทซอย 11
ไปกันต่อดีกว่าค่ะร้านนี้อย่างที่บอกนะคะคุณกินแค่คาวอย่างเดียวไม่ได้หรอกคุณต้องกินหวานด้วยกาแฟและเครื่องดื่มต่างๆนะคะจะพาไปชิลกันงั้นไปชิลกันดีกว่าไปไหมลูก
อะไรอ่ะ เดี๋ยวสิกาแฟ
โอเค ไปชิลกันร้านนี้ค่ะร้าน Oasis Coffee ค่ะ
เราก็เลยอยากจะเปิดร้านกาแฟที่เราสามารถนั่งพักผ่อนได้คอนเซปต์ของเราก็คือ take some rest คือหาพื้นที่พักผ่อนบางช่วงเวลาเราไม่สามารถกำหนดได้ เราเลยเปิดเป็น 24 ชั่วโมง เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้มีเวลาพักผ่อนเป็นของตัวเอง กาแฟที่เราเอามาเสิร์ฟลูกค้าจะต้องสามารถทานได้บ่อยๆ ทานได้หลายแก้วโดยที่ไม่ได้มีเอฟเฟกต์ที่มันส่งผลต่อร่างกาย
ร้านนี้นะคะอยู่ที่ห้วยขวางค่ะซึ่งดีมากเลยนะเด็กๆก็ไปนั่งอ่านหนังสือได้เหมือนมี working space ด้านบนนะคะเขาบอกว่าเป็นย่านที่ไม่เคยหลับไหลจริงๆห้วยขวางนะคะก็เลยตอบโจทย์มากๆเลยสำหรับคนนอนดึกนะคะร้านนี้ร้าน
สวย บรรยากาศดี บรรยากาศดี
Coffee House Style London คุณเข้าไปแล้วเหมือนอยู่ที่อังกฤษเลยทีเดียวนะคะบรรยากาศก็ตกแต่งด้วยสถาปัตยกรรมแบบยุโรปซึ่งเขาก็จะมี2ชั้นด้วยกันค่ะแต่กาแฟและวัตถุดิบต่างๆเนี่ยนะคะเป็นของคนไทยคุณเป็น speed bar นะคะเมล็ดกาแฟเนี่ยก็ส่งตรงมาจากจังหวัดลำปางค่ะม่อนวัดนั่นเองมีให้เลือก2ระดับนะคะมีแบบว่า medium แล้วก็ dark ไปเลยค่ะและถ้าเป็นกาแฟร้อนนะคะทางร้านเนี่ยก็จะทำเป็นแบบคั่วกลางและกาแฟเย็นเนี่ยนะคะจะเป็นคั่วเข้มค่ะยังมีแบบที่เป็นแบบว่าไม่มีคาเฟอีนให้เลือกอีกต่างหากด้วยนะคะและแนะนำเลยสำหรับใครไปนะคะไม่ว่าจะเป็นลาเต้ร้อนหรือว่าจะเป็น Orange Espresso นะคะ lemon honey soda คุณมะม่วงเสาวรสปั่นนะคะ โหดูน่าทานมากเลยนะ
ตื่นเลยนะ
แล้วก็ทานคู่กับเบเกอรี่ของเขานะคะก็จะมีเบเกอรี่คอฟเฟิลนะคะครัวซองเค้กและแน่นอนเปิด 24 ชั่วโมงเลยค่ะสาขาแรกนะคะอยู่เยื้องกับ King Power ซอยรางน้ำค่ะและสาขา ที่ 2 นะคะ
อ๋อตรงนี้
ก็อยู่ตรง MRT ห้วยขวางคือที่ที่เราไปถ่ายทำนั่นเองค่ะ
ร้านที่เล่าไปทั้งหมดคือ24ชั่วโมงหมดเลยนะ
ใช่จ้ะ
ขนมกาแฟข้าวแกง
เลยอะ
happy มากอ่ะอย่าลืมไปกันนะคะชิโกะอุด้งบาร์เปิด 24
จริง อร่อยมาก
ค่ะ
ชั่วโมง
คุณ
สาขาที่เปิด 24 ชั่วโมงคือศูนย์การค้าสีลมเอชชั้น G ช่วงนี้พักสักครู่นะคะ เพราะว่าเรซิ่งไม่ไหวแล้ว
ไปแล้วเหรอ
ไปข้างนอกแล้วหลับแล้วนะคะ
หลับไปนอนป่ะหลับ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
จ้ะ